นักวิชาการในมหาวิทยาลัย อาจารย์ในมหาวิทยาลัย นักวิทยาศาสตร์ได้รางวัลเต็มไปหมดเลย แต่การเคลื่อนตัวยุทธศาสตร์ระดับภาคการเกษตรไทย ก็ยังเป็นภาคการเกษตรที่มีงานวิจัยอยู่ในระดับหิ้งในห้างเนี่ย มีนักวิชาการร้อยละ 99.9 ยังหวังแค่ผลงานผศ.รศ.หรือสเนี่ย เพื่อจะยกระดับตัวเองขึ้นไปเนี่ยเต็มมหาวิทยาลัยไปหมด แต่ไม่ได้เอาฐานความคิดขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ย ที่ว่าด้วยค้นหาปัญหาให้พบทดลองให้ได้สาธิตให้เห็นเนี่ยองค์ทำแบบนี้จนกระทั่ง ไปดูแล้วไม่ศรัทธากับหลักการยึดติดตำรา แต่พระองค์ยึดติดกับปัญหากับภูมิศาสตร์ของแต่ละที่วิทยาการบูรณาการมีโครงการมากกว่า 4,000 มีศูนย์การเรียนรู้ที่จับต้องได้และเป็นรูปธรรม แต่ฐานสำคัญที่พระองค์เล่นในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาตินั่นคือดิน น้ำ และการจัดการด้านความสมดุลของสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถที่จะ ผงาดขึ้นและสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยยั่งยืนที่ไม่ได้มุ่งแค่ GDP แต่มุ่งเอาส่วนที่มีความพออยู่พอประมาณพอมีกินมีภูมิคุ้มกันท่านดูสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ย ต่อสู้กันเนี่ยสุดท้ายจะมาขาดที่อาหาร แต่สุดท้ายประเทศไทยเป็นแหล่งอาหารแต่ทำลายโครงสร้างของดิน ไม่แปลกเลยที่นักวิชาการหรือหลายๆส่วนเนี่ยเวลาถึงงานวันดินโลกเมื่อกี้ได้ฟังข้อมูลว่าจัดงานที่จะทำให้เกิดการรักดินรักโลกเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย แทบไม่มีเลย แล้วจะทำให้การเข้าถึงของคนที่จะส่งต่อความเป็นงานวิจัยเชิงดินที่จะต่อยอดของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย ในเชิงลึกและเชิงก้าวออกไปนอกจากหญ้าแฝกแล้วนอกจากการบริหารจัดการที่แกล้งดินแล้วมีแกล้มลิงแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรลึกไปอีกในเชิงของหลักทฤษฎีที่จะสู่การปฏิบัติได้เลยณวันนี้ถ้าย่อส่วนลงมาเนี่ย พื้นที่ที่ท่านบอกเสมอว่าลุ่มน้ำแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดอ่างทองโดยเฉพาะภาคการเกษตรอ่างทองกี่ปีแล้วครับที่ภาคการเกษตรอ่างทองเนี่ย ทำแล้ว ทำแล้วทำอีกทุกศาสตร์ทุกแขนงของประมงเกษตรหรือแม้กระทั่งการทำนาทำข้าววงจรต่างๆก็ยังไม่สามารถเติมนวัตกรรม